ตลอดเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาอันเว้าเรื่อง เรื่องหวยเรื่อง เรื่องซื้อลอตเตอรี่อันไหนค่ะหนูขอเบิ่งหน่อยค่ะ
ว่าจะได้ก็ปู ฝันว่าจังไดก็ครับ ว่านี่มีผู้ ติดตามเด้อ เอฟ ซี เพิ่นถามมาแม่ปู ว่า ปู่เพิ่นบ่ฝันอีกว่างวดนี้งวดก่อนนี่เพิ่นคือ ฝันคือเขาอยู่ว่าซั่น
นี่เด้อค่ะเด้อบัดนี้
อ่า อ่าแต่เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องลอตเตอรี่ปู่เด้อครับเด้อลุงของเก่าก็กำลังสิถามความฝันแต่ว่าปู่เพิ่นให้
ลอตเตอรี่ว่าซั่น
เบิ่งตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้องแฟนเพจนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อปู่ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องแต่สิมาถามความฝันปู่ว่าฝันว่าจังไดเนาะครับเนาะ ครับผม เอาฝากไว้ในเด้อครับเด้อเป็นเพื่อเป็นแนวทาง ในการซื้อลอตเตอรี่หรือว่า หวยใต้ดินก็ดีนะครับเด้อพี่น้อง ลุงของเก่านะครับเด้อ ขอฝากไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อพี่น้อง อ่าปู่นั่นฝันว่าจังไดก็ครับงวดนี้
ฝันว่าผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ถืออหย่างเออถือจักแม่นหยังว่ามันขันว่าเป็นเหรียญก็ขันบ่แม่นว่าเป็นแดงก็ขันบ่แม่นถือมา
ครับ ครับ
หน้าหัวฝ่ามือหน่อยนึง
ครับ
ถือมาแล้วกำเบิ่งแล้วเขานอนอยู่แล้วก็ไปเสื่องไว้ในขาเขา
ครับ
เสื่องไว้ในขาเขาเขา
อ่า เขาเอามาให้บ่ปู่หรือว่าจังได
ก็ว่าเอามาให้ก็บ่แม่นคันว่าสิบ่ให้ก็คือให้ว่าเอามาเฮ็ดให้เห็นวันเถอะ
หรือ คือให้ เอ่อตามในฝันเนาะ
เฮ็ดให้เห็น
เออ
ตามตามที่ปู่เว้านี่ว่ามีผู้เอาเหรียญมาให้ อ่าเป็นยาวๆบ่ปู่
ขาเงาก็ฝ่ามือ
เออ ยาวครับฝ่ามือนี่
จนปู่ก็จนปู่คิดว่าอันนั้นว่ามันสิเป็นเลขหนึ่ง
ครับโอ้เอาเพิ่นเอามาให้อันหนึ่งบ่ครับปู่
จังว่าจะซื้อ คู่หนึ่ง
เอามาให้คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
เออ
คู่หนึ่งก็คือสองอันเนาะครับเนาะพี่น้อง
สองอัน สองอัน
ครับอ่าคู่หนึ่งคือสองอัน อ่าปู่ว่าถ้าตีเป็นเลขนี่ในความฝันนี่ปู่จะตีว่าเป็น
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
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 ครับเข้ากับสัญจรเด้อพี่น้องงวดนี้ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
มันเป็นเลขตองเนาะค่ะเนาะ
ครับอ่าเป็นเลขตองหรือว่าเลขคู่นะครับเด้อ อ่าหนึ่งหนึ่งพี่น้องอย่ากลับเด้อครับเด้อ อ่าผมบ่อยากให้กลับหรอกครับเพราะว่ามันเป็น หนึ่งหนึ่งไหมครับมันคือกันพี่น้องอืม
ก็สิขับเทศได้
ครับ
จักสิกลับตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อ่า แล้วแต่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อฟังลุงของเก่าเว้าก็ ถามปู่แล้วครับเพิ่นกับฝันว่าจังสั้นล่ะ ว่าได้มีคนเอาเหรียญมาให้ปู่มาให้ก็ ก็สิแม่นเสียชีวิตแล้วเนาะในฝันเนาะปู่เนาะ
เสียชีวิตแล้ว
ครับเออเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
มันเสียชีวิต
อ่าเพิ่นเอามาให้ก็ได้เอาให้ จับบายอยู่บ่ปู่
ก็เบิ่งแล้วเขาอยู่เบิ่งเขาบ่ให้
ครับ
เบิ่ง
เขาบ่ให้ผู้อื่นบ่ายหรอก
โอ
โอ้
เขากลับไปจับมาแล้วเขา
้
จับมาครับ
เขานอนในยิ่งนอนงกงก้
โอ ไม่ยิ่งเลย
โอ้
อ๋อเป็น
ทั้งผู้หญิงพร้อมผู้หญิงผู้ชายพร้อม
ครับ มากันกับ
ผู้ชายผู้ชายเป็นผู้เอาสุกเขาใช้ขาเขา
โอ
อ๋อ้ ก็เลยเปลี่ยนว่าก็เลยตีเรียกแล้วว่าให้เปลี่ยนจังสั้นที่ปู
เออ
งวดก้อนนี่ก็ฝันว่าปิงจับขาเนาะปูเนาะ อ่ามันก็ออกแปดเก้าวิดีได้อปู ครับอ่า แต่ว่ากับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาแล้วว่าปูเพิ่น
ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่ได้ไปถามปูอีกบ่
เป็นวิจารณญาณค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็ว่าเด้อครับเด้อเออ ลุงก็ มา ปูเพิ่นขึ้นมาให้ถามเด้อเพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำหลานนะครับเด้อลุงของเก่าครับ
เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ เด้อค่ะเด้อ
อันนี้ งวดก่อนนี่ผมก็ไปวัดเนาะครับเนาะไปหาปูก็เลย พ้อกันกับเพิ่นพอดีเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังพี่น้องก็คงจะ ติดตามเนาะครับเนาะลุงของเก่าสามชัยก็ดี ขอฝากพี่น้องไว้แน่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมก็ดี อ่าคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดเพื่อเด็กน้อยเด้อครับเด้อให้ผู้เฒ่า ผู้แก่ผู้ละครับฟังแล้วก็ให้ ซื้อตามนะครับเด้อปูเพิ่นเก่าให้เบิ่งแล้วลอตเตอรี่เนาะ อ่า ขอฝากให้พี่ให้น้องนั้น ซื้อหลายๆนะครับเด้อเพื่อได้ ทำบุญกับปูนะครับเด้อให้ถึงแน่นอนปูเนาะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็สงสัยว่าที่ลงรางอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับอ่า อันนี้ก็ครับ
ลงลางบ่ปู
อืม อาจจะเป็นสามตัวท้ายก็ได้เนาะปูอ่าคิดว่าบ่เป็นบนว่าสั้นปูว่าเพิ่นว่ายัดลงล่างนี่
เลขนี้ลงลาง
อันสี่ลงล่างก็พิจารณาเด้อครับเด้อปูก็เป็นแปดกับเก้าได้เด้อครับพี่น้องเอาสี่ใส่ก็อาจจะเป็นไปได้ปูก็ว่าอยู่ อ่าหาเทื่อมันมาล่างเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่เป็นบนดอกว่าสั้นหามันเข้าลอตเตอรี่นั่น ก็อาจเป็นไปได้เด้อครับเด้อใส่วิจารณญาณนำในการรับชมในคลิปนี้นะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ เพจลุงของเก่าสามชัยนี่นะครับเด้อพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับเด้อขอฝากปู เพิ่นฝันดีนะครับเด้ออ่าฝันแบบนี้แต่เก่าเพิ่นก็ตีให้เป็นเลขพี่น้อง อืม ขอฝากไว้แน่
ขอฝากไปในเด้อค่ะเด้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพี่ขอน้องนะครับเด้อ
อช่องบางของเก่าสำหรับ นี้
ขออนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับเด้อให้เป็นบุญนะครับเด้อ
ครับผมครับผม
สาธุนะครับเด้อ
โอ้ เอาถูกมาใจเอาไปใส่เลย
ความฝันปูก็ได้เว้าไปแล้วล่ะครับพี่น้องก็ตามนี้นะครับเด้อ สวัสดีครับ
เอาบัตรที่นี่สิขออันนั้นเด้อปูบัดนี้สิขอลอตเตอรี่มาให้อัน มาให้ชาว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่า
อ่าเดี๋ยวกายเบิ่งอีกเทียหนึงนะครับเด้อกันผู้เบิ่งบ่ทันนะครับพี่น้อง
ถ่ายให้เบิ่งนะค่ะเด้อ
อ่า
จังใดกะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ
ปู่เพิ่นเดี๋ยวอ่า
ช่องร้านลุงของเก่า
ครับ
Channel ด้วยค่ะเด้อ
อ่านี่ครับพี่น้อง อ่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อนี่เด้อ
จะเอา ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
อ่าใส่วิจารณญาณนะครับ
อ
ในการรับชมบ่ได้มอมเมานะครับเด้อ ชอบก็ไปต่อนะครับเด้อ บ่ชอบก็ผ่านพี่น้องอ่าขอฝากไว้แน่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อปู่ซื้อลอตเตอรี่ หวังว่าจะเป็นล่างว่าซั่นปู่ว่าสามตัวท้ายหรือสามตัวหน้า ไก่เบิ่งเอานะครับเด้อพี่น้องขอฝากไว้ในที่ทุกคนนะครับเด้อ สำหรับลุงของเก่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเด้อพี่น้อง
การ
ครับว่า
ข้างนี้ฮี่ใส่น้ำเฮาความได้เด้อนี่ การ
ครับว่า
ข้างนี้ฮี่ใส่น้ำเฮาความได้เด้อนี่ ตลอดเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาอันเว้าเรื่องน่ะ เรื่องหวยเรื่อง เรื่องซื้อลอตเตอรี่อันไหนค่ะหนูขอเบิ่งหน่อยค่ะ
ว่าจะได้ก็ปู ฝันว่าจังไดก็ครับ ว่านี่มีผู้ ติดตามเด้อ เอฟ ซี เพิ่นถามมาแม่ปู่ ว่า ปู่เพิ่นบ่ฝันอีกว่างวดนี้งวดก่อนนี่เพิ่นคือ ฝันคือเขาอยู่ว่าซั่น
นี่เด้อค่ะเด้อบัดนี้
อ่า อ่าจะเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องลอตเตอรี่ปู่เด้อครับเด้อลุงของเก่าก็กำลังสิถามความฝันแต่ว่าปู่เพิ่นให้
ลอตเตอรี่ว่าซั่น
เบิ่งตัวนี้เด้อครับเด้อพี่น้องแฟนเพจนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อปู่ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้แหละครับพี่น้องแต่สิมาถามความฝันปู่ว่าฝันว่าจังไดเนาะครับเนาะ ครับผม เอาฝากไว้ในเด้อครับเด้อเป็นเพื่อเป็นแนวทาง ในการซื้อลอตเตอรี่หรือว่า หวยใต้ดินก็ดีนะครับเด้อพี่น้อง ลุงของเก่านะครับเด้อ ขอฝากไว้นะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อพี่น้อง อ่าปู่นั่นฝันว่าจังไดก็ครับงวดนี้
ฝันว่าผู้ชายผู้หนึ่ง
ครับ
ถืออหย่างเออถือจักมันนะว่ามันขันว่าเป็นเหรียญก็ขันบ่แม่นว่าเป็นแดงก็ขันบ่แม่นถือมา
ครับ ครับ
หน้าหัวฝ่ามือหน่อยนึง
ครับ
ถือมาแล้วกำไปแล้วเขานอนอยู่แล้วเขาไปเสียงไว้ในขาเขา
ครับ
เสียงไว้ในขาก็เถอะ
อ่า เขาเอามาให้บ่ปู่หรือว่าจังไหน
ก็ว่าเอามาให้ก็บ่แม่นคันว่าสิบ่ให้ก็คือให้ว่าเอามาเฮ็ดให้เห็นมัน
หรือ คือให้ เอ่อตามในฝันเนาะ
เฮ็ดให้เห็น
เออ
ตามตามที่ปู่เว้านี่ว่ามีผู้เอาเหรียญมาให้ อ่าเป็นยาวๆบ่ปู่
ขาเงาก็ฝ่ามือ
เออ ยาวครับฝ่ามือนี่
จนปู่ก็จนปู่คิดว่าอันนั้นว่ามันสิเป็นเลขหนึ่ง
ครับโอ้เอาเพิ่นเอามาให้อันหนึ่งบ่ครับปู่
จังเอาไปซื้อ คู่หนึ่ง
เอามาให้คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
เออ
คู่หนึ่งก็คือสองอันเนาะครับเนาะพี่น้อง
สองอัน
ครับอ่าคู่หนึ่งคือสองอัน อ่าปู่ว่าถ้าตีเป็นเลขนี่ในความฝันนี่ปู่จะตีว่าเป็น
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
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 ครับเข้ากับสัญจรเด้อพี่น้องงวดนี้ก็ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับเด้อ
มันเป็นเลขตองเนาะค่ะเนาะ
ครับอ่าเป็นเลขตองหรือว่าเลขคู่นะครับเด้อ อ่าหนึ่งหนึ่งพี่น้องอย่ากลับเด้อครับเด้อ อ่าผมบ่อยากให้กลับหรอกครับเพราะว่ามันเป็น หนึ่งหนึ่งไหมครับมันคือกันพี่น้องอืม
จะสิกลับเทศได้
ครับ
จักสิกลับตัวใดเนาะค่ะเนาะ
อ่า แล้วแต่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อฟังลุงของเก่าเว้าก็ ถามปู่แล้วครับเพิ่นก็ฝันว่าจังซั่นล่ะ ว่าได้มีคนเอาเหรียญมาให้ปู่มาให้ก็ ก็สิแม่นเสียชีวิตแล้วเนาะในฝันเนาะปู่เนาะ
เสียชีวิตแล้ว
ครับเออเพิ่นเสียชีวิตแล้ว
มันเสียชีวิต
อ่าเพิ่นเอามาให้ก็ได้เอาให้ จับบายอยู่บ่ปู่
ก็เบิ่งน้ำเขาอยู่เบิ่งเขาบ่ให้
ครับ
อ๋อเบิ่ง
เขาบ่ให้ผู้อื่นบ่ายหรอก
โอ
โอ้
เขากลับไปจับมาแล้วเขา
้
จับมาครับ
เขานอนไม่ยิ่งนอนยกกันเลย้
โอ ไม่ยิ่งเลย
โอ้
อ๋อเป็น
ทั้งผู้หญิงพร้อมผู้หญิงผู้ชายพร้อม
ครับมากันกับ
ผู้ชายผู้ชายเป็นผู้เอาสุกเขาใช้ขาเขา
โอ
อ๋อ้ ก็เลยเปลี่ยนว่าก็เลยตีเรียกแล้วว่าให้เปลี่ยนจังสั้นที่ปู
เออ
งวดก้อนนี่ก็ฝันว่าปิงจับขาเนาะปูเนาะ อ่ามันก็ออกแปดเก้าวิดีได้อปู ครับอ่า แต่ว่ากับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาแล้วว่าปู่เพิ่น
ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่ได้ไปถามปู่อีกบ่
เป็นวิจารณญาณค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นก็ว่าเด้อครับเด้อเออ ลุงก็ มา ปู่เพิ่นขึ้นมาให้ถามเด้อเพิ่นขึ้นมาเล่นน้ำหลานนะครับเด้อลุงของเก่าครับ
เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ เด้อค่ะเด้อ
อันนี้ งวดก่อนนี่ผมก็ไปวัดเนาะครับเนาะไปหาปู่ ก็เลย พ้อกันกับเพิ่นพอดีเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังพี่น้องก็คงจะ ติดตามเนาะครับเนาะลุงของเก่าสามชัยก็ดี ขอฝากพี่น้องไว้แน่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมก็ดี อ่าคลิปนี้บ่ได้เฮ็ดเพื่อเด็กน้อยเด้อครับเด้อให้ผู้เฒ่า ผู้แก่ผู้ละครับฟังแล้วก็ให้ ซื้อตามนะครับเด้อปู่เพิ่นเก่าให้เบิ่งแล้วลอตเตอรี่เนาะ อ่า ขอฝากให้พี่ให้น้องนั้น ซื้อหลายๆนะครับเด้อเพื่อได้ ทำบุญกับปู่นะครับ เด้อให้ถึงแน่เนอนปู่เนาะครับ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็สงสัยว่าสิลงรางอย่างเดียว
ครับ ครับ อ่า อันนี้ก็ครับ
ลงรางบ่ปู่
อืม อาจจะเป็นสามตัวท้ายก็ได้เนาะปู่อ่าคิดว่าบ่เป็นบนว่าสั้นปู่ว่าเพิ่นว่ายัดลงลางนี่
เลขนี้ลงราง
คันสี่ลงลางก็พิจารณาเด้อครับ เด้อปู่ก็เป็นแปดกับเก้าได้เด้อครับ พี่น้อง เอาสี่ใส่ก็อาจจะเป็นไปได้ปู่ก็ว่าอยู่ อ่าหาเทื่อมันมาลางเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ว่าบ่เป็นบนดอกว่าสั้นหามันเข้าลอตเตอรี่นั่น ก็อาจเป็นไปได้เด้อครับ เด้อใส่วิจารณญาณนำเอ่อในการรับชมในคลิปนี้นะครับ เด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ เพจลุงของเก่าสามชัยนี่นะครับ เด้อพี่น้องอ่าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ เด้อขอฝากปู่ เพิ่นฝันดีนะครับ เด้ออ่าฝันแบบนี้แต่เก่าเพิ่นก็ตีให้เป็นเลขพี่น้อง อืม ขอฝากไว้แน่
ฝากไปในเด้อค่ะเด้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพี่ขอน้องนะครับ
อช่องร้านลุงของเก่าสำหรับ
เด้อ ขออนุโมทนาสาธุทุกคนนะครับ เด้อให้เป็นบุญนะครับเด้อ
ครับผมครับผม
สาธุนะครับเด้อ
โอ้ เอาถูกมาได้เอาไปได้เลย
ความฝันปู่ก็ได้เว้าไปแล้วล่ะครับ พี่น้องก็ตามนี้นะครับ เด้อ สวัสดีครับ
เอาบัตรที่นี่สิขออันนั้นเด้อปู่บัดนี้สิขอลอตเตอรี่มาให้อั่น มาให้ชาว เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะอ่า
อ่าเดี๋ยวกายเบิ่งอีกเทียหนึงนะครับ เด้อกันผู้เบิ่งบ่ทันนะครับ พี่น้อง
ถ่ายให้เบิ่งนะค่ะเด้อ
อ่า
จั่งใดกะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ
ผู้เพิ่นเดี๋ยวอ่า
ช่องร้านลุงของเก่า
ครับ
Channel เด้อค่ะเด้อ
อ่านี่ครับพี่น้อง
อ่า
อ่าเบิ่งอีกเทียหนึงนะครับ
ก็เอา
เด้อนี่เด้อ
ไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้
อ่าใส่วิจารณญาณนะครับ
อ
ในการรับชมบ่ได้มอมเมานะครับ เด้อ ชอบก็ไปต่อนะครับ เด้อ บ่ชอบก็ผ่านพี่น้องอ่าขอฝากไว้แน่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เด้อปู่ซื้อลอตเตอรี่ หวังว่าจะเป็นล่างว่าซั่นปู่ว่าสามตัวท้ายหรือสามตัวหน้า ไก่เบิ่งเอาเด้อครับ เด้อพี่น้องขอฝากไว้ใน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เด้อ สำหรับลุงของเก่าก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ เด้อพี่น้อง